การดำเนินการนโยบายเน้นหนักของโรงเรียนบ้านไสไทย สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย ประจำเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์
การดำเนินการตามนโยบายเน้นหนักของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย ที่ต้องการให้พนักงานทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล ซึ่งโรงเรียนบ้านไสไทยได้กำหนดเป้าหมาย การยกระดับให้บริการประชาชน และการกำหนดโครงการใหม่ที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กร ดังนี้ 1. การกำหนดเป้าหมายของโรงเรียนบ้านไสไทย โรงเรียนบ้านไสไทย ได้กำหนดเป้าหมายการสื่อสารภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีความสามารถในการสื่อสารภาษาอังกฤษได้100% ซึ่งในเดือนมกราคมและเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โรงเรียนได้จัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ 1 กิจกรรม You Can Learning When You Stay at Home เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ได้มีการจัดทำคลิปวิดีโอเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ และประโยคง่ายๆ ที่สื่อสารในชีวิตประจำวัน ผ่านแอปพลิเคชัน LINE
มาสอนหนูนะคะ ประโยคที่คุณครูจะเอามาสอนก็คือ ประโยคว่า How many people in your family? คุ้นๆกันใช่ไหมคะ นักเรียนบางคนก็เคยเรียนแล้วนะคะสำหรับประโยคนี้นะคะ
2. ใบ้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ เป็นกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน เพื่อฝึกทักษะการคิด เพื่อให้ผู้เรียนมีความกล้าแสดงออก และจดจำคำศัพท์ผ่านเกมการศึกษา
What color? Blue. What color? What color?
กิจกรรมที่ 3 กระซิบกระซิบ เป็นกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ จดจำคำศัพท์ รวมไปจนถึงการฝึกสมาธิ และสนุกสนานผ่านเกมการศึกษา 2. การยกระดับการให้บริการประชาชนของโรงเรียนบ้านไสไทย ในเดือนมกราคมและเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านไสไทยได้มีการจัดบอร์ดประชาสัมพันธ์ข่าวสาร หน้าโรงเรียน ประชาสัมพันธ์ผ่าน Facebook ของโรงเรียน จัดทำวารสารแผ่นพับโควิด -19 แจกผู้ปกครอง และนอกจากนั้นได้ให้คณะศึกษาดูงานเข้ามาเยี่ยมชมการจัดภูมิทัศน์ การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านไสไทย 3. การกำหนดให้มีโครงการริเริ่มที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กรและประชาชน จากปัญหาสภาวะโลกร้อน โรงเรียนบ้านไสไทยจึงได้จัดทำโครงการ โรงเรียนบ้านไสไทย IT 4.0 ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กรและประชาชน โดยมีการดำเนินการดังนี้
กิจกรรมที่ 1 บันทึกงานผ่าน Google Drive เป็นการส่งเอกสาร แผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านระบบ Google Drive กิจกรรมที่ 2 สแกนชั้น 4 การทำ QR Code ต่างๆ ภายในบริเวณโรงเรียน กิจกรรมที่ 3 เรียนรู้โลกใหม่ก้าวไกลด้วย iPad เป็นการส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอน โดยนำ iPad มาปรับใช้ เพื่อให้สอดคล้องกับการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning กิจกรรมที่ 4 การเรียนออนไลน์ ไสไทยทำได้พิชิตโควิด เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ในช่วงของสถานการณ์โควิด ทั้ง 4 กิจกรรม เป็นกิจกรรมนำร่องในการลดกระดาษ ลดการใช้ทรัพยากร อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อยกระดับการศึกษาในศตวรรษที่ 21 ภายใต้โครงการ โรงเรียนบ้านไสไทย IT 4.0 โรงเรียนบ้านไสไทย มุ่งพัฒนาการจัดการศึกษา โดยยึดหลักว่าผู้เรียนทุกคนมีความสามารถในการเรียนรู้ และพัฒนาตนเองได้ ถือว่าผู้เรียนสำคัญที่สุด จัดกิจกรรมสอดคล้องนโยบายเน้นหนัก มีการกำหนดเป้าหมาย ยกระดับให้บริการประชาชน และกำหนดให้มีโครงการใหม่ๆ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อองค์กรและประชาชน
โรงเรียนบ้านไสไทย สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย ขอจบการนำเสนอนโยบายเน้นหนัก ประจำเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์ ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ